วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทุ่งนา ไปดูข้าวโพดว่าโตขนาดไหนแล้ว เพราะว่าไม่ได้เห็นเดือนกว่าแล้วอะไม่ได้เข้ามาหลังบ้านนี่เดือนกว่าแล้วนะ เพิ่งจะเข้ามาตอนนี้ เดือนกว่าแล้วนะตั้งแต่ อะไรเนาะ ตั้งแต่ธันวาเนาะ ก็คงจะร่วมๆเดือนนะเพื่อนๆนะ ร่วมๆเดือนเดี๋ยวจะให้ดู ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ายังไงเนาะเดี๋ยวก่อนแพนกล้องตรงนี้ไม่ได้ นี่เห็นไหม โตแล้วอ่ะน้องโตมากแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูอีกไปดูทางนู้นอีกนะคะเดี๋ยวไปดูทางนู้นอีกหน่อยนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วนะคะเวลา4 โมงเย็นแล้วนะตอนนี้ ก็เป็น4 โมงเย็นแล้วนะคะนี่ ดูข้างๆตรงนี้ก่อน ไม่ใส่แว่นไม่ได้เพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวตาหยี เดี๋ยวตาหยี ไม่ใส่ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้มาตรงนี้นะตั้งแต่ ต้นธันวาแล้วนะต้นธันวาแล้วอะ ก็คงจะเป็นประมาณเดือนกว่าแล้วนะนี่บ้านน้องชายเขา เขายังเห็นไหม บ่อปลาบ่อปลามาที่บ่อปลาเหมือนเดิม นี่ ดูไร่ข้าวโพดไป ข้าวโพดโตแล้วนะคะพี่น้อง ข้าวโพดโตแล้วข้าวโพดโตแล้ว อย่างเงี้ยฮะ จะแดด จะจ้าเลยแดดจ้าเลยตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่า แดดจ้ามากเลยอ่ะว้าวสุดยอดเลย เช้าเช้าเมื่อเช้าก็14 องศาเรียกว่าอะไร14 องศานะเมื่อเช้าอ่ะ14 องศา เดี๋ยวมาดูตอนบ่ายไม่ใช่บ่ายแล้วละเย็นแล้วว่า4 โมงกว่าแล้วตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะเพื่อนๆนะ4 โมงกว่าแล้ว ตอนนี้ไม่มีร่มอ่ะ ตรงนี้มีไอ้นี่อยู่ก็แดดแหละเห็นไหมพี่น้อง แดดจ้าก็มาดูไร่ข้าวโพด สุดยอดเลยอะข้าวโพดสวยมากเลย มีสองข้างทางนะคะทางนู้นก็เป็นข้าวโพดนะเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วอะ อยู่ฝั่งนู้น อยู่คนละฝั่ง นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนู้นก็อีกฝั่งหนึ่ง ข้าวโพดสวยพี่น้องข้าวโพดสวยมากเลย เดี๋ยวมาดูน้องปลาทับทิมมั่ง นี่น้องปลาทับทิมก็โตแล้วนะตอนนี้ นี่ เพื่อนๆคงจะเห็นนะเนี่ยตอนเนี้ย นะ อันนี้เป็นบ่อปลา ว้าว สวยมากเลยอะน้องโตแล้วอะอยากจะให้เพื่อนๆเห็นจังเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่าทำยังไงนะทำยังไงเพื่อนๆถึงจะเห็นน้องปลาได้นะ ว้าว สวยมากเลยอะสวยมากเลยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปน้องปลาก่อนนะคะฮะว้าวน้องปลาสวยมากเลย ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูทางโน้นเองนะคะ ไร่ข้าวโพดค่ะไร่ข้าวโพดตอนนี้ พยายามจะไม่ให้มืดนะ พยายามจะแบบว่าไม่เอากล้องออกทางตะวันนะพี่น้อง <coughs> ไปดูทางนู้นข้าวโพด มีสองฝั่งเลยข้าวโพดมีสองฝั่งนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลานะพี่น้อง อันนี้เป็นปลานิล อันนี้เป็นปลานิลนะคือเขาจะไม่ลอยขึ้นมา แต่ฝั่งนี้เป็นปลาทับทิมน้องเขาจะเห็นสวยใช่ไหมแต่ทางนี้จะไม่เห็น ทางนี้จะไม่เห็น อ้าวเสียงไล่นก <laughs> เสียงไล่นก เสียงไล่นกเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูข้าวโพดฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาจะอยู่สองข้างทางเอ้ยสองข้างสระอะไรบ่อปลาโอ้ยพูดผิด ตอนนั้นเคยทำให้ดูนะตอนนั้นมายังเล็กๆอะนะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วเพื่อนๆเห็นไหมสวยงามมากเลยอะฮะสวยงามสวยงาม โอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้มาหลังบ้านไม่ได้มาเนาะไม่ได้มาตั้งแต่เดือนกว่าแล้วนะมาตั้งแต่ต้นธันวาแล้วว่ามาตั้งแต่ต้นธันวาแล้วนะมาตั้งแต่ต้นธันวาแล้วพี่น้องนี่ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลานะคะนี่ โอเคก่อนนะคะโอเคก่อนพาเพื่อนๆมาชมเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ